สวัสดีครับSRISIAM How to คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เพื่อนๆวิธีการตั้ง stop loss stop loss นี่สำคัญนะครับ ไม่ได้มี stop ฝั่ง loss อย่างเดียวนะ มี stop ฝั่งไหนบ้าง แล้วก็มีการ setting แล้วใช้ประโยชน์จากมันยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ฮัลโหลจ้า อัดคลิปอยู่ครับ เตรียมแฟบไว้นะ เดี๋ยวลงไปซักให้นะครับ ครับ ได้ครับ รอแป๊บนึงนะครับ ได้ครับ ได้ครับ อัดคลิปอยู่ก็ให้ลงไปซักผ้า พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วรีบไปดูกันนะครับ เดี๋ยวต้องลงไปซักผ้าครับ เข้ามาใน Binance นะครับ อยู่ฝั่งขวานะ ที่เราใช้ตั้งออเดอร์นะครับ ตั้ง short ตั้ง long นะ ก็อยู่ในส่วนของ stop นะ ลองเอาเมาส์ไป hover นะครับ ก็จะมีขึ้นมา 3 ตัวนะ ที่เป็นฝั่งของการตั้ง stop นะครับ มี stop limit stop market แล้วก็ trailing stop นะ มี 3 ตัวให้เลือกใช้นะครับ ก็ตัวง่ายสุดก่อนนะ เป็น stop market นะครับ เลือกไป เราจะเห็นว่าใน stop market เนี่ยจะมีช่องให้ใส่ stop price นะครับ แล้วก็ size ของจำนวนที่เราจะ stop ออก ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้แยกนะว่าเป็น stop ฝั่ง profit หรือว่าเป็น stop ฝั่ง loss นะครับ ก็ลองดูก่อนแล้วกัน มาเปลี่ยนเป็นกราฟเป็นของ trading view นะครับ แล้วก็ใส่เส้นไปสักเส้นหนึ่งนะ สมมุติว่าตรงเนี้ยเราเข้า long ไปนะครับ เห็นราคากำลัง sideway อยู่ มันน่าจะขึ้นไปได้นะ ตรงเส้นสีฟ้านี้ที่ราคาสัก 65,855 ดอลลาร์นะ ทีนี้เราเปิด long ไว้นะ แล้วไม่ตั้ง stop loss ไว้ สมมุติราคามันหลุดลงไปจากจุดหนึ่งซึ่งมันอาจจะเสียแผนแล้ว หรือว่าราคามันดูไม่ดีแล้วนะครับ ว่ามันน่าจะลงไปเยอะเลย ไม่ตั้ง stop loss ไว้เนี่ย พอร์ตอาจจะแตกได้นะครับ หรือว่าขาดทุนเละเทะนะ แนวคิดในการตั้ง stop loss ก็ง่ายๆนะครับ กลัวเจ๊งนะกลัวเจ๊งอย่างเดียวไม่พอนะครับ กลัวหมดตัวด้วยถ้าคิดถึงข้อนี้ไว้ stop loss สำคัญนะครับ ก็ลองมาดูซิว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะ เราเข้า long ไว้ที่ 65,855 ถ้าลงมาตรงไหน น่าจะเสียทรงแล้ว บางคนที่อาจจะมีการใช้ตัว risk management เข้ามาช่วยด้วยนะ ยอมเสี่ยงขาดทุนเท่านี้ ก็มาดูมาคำนวณจุดไว้นะ ว่าเอ้ยตรงไหนที่เรายอมได้แค่นั้น ก็มาหาเส้นนะ ตีลงไปว่าเรายอมเสี่ยงแค่นี้ ยอมเสียแค่นี้นะ ถ้าเสีย stop loss ตัวนี้ไปออกมาดูก่อนนะครับ มามองพิจารณาดูว่าเรามองอะไรผิดไปนะตรงนี้ผมเอาง่ายๆนะครับ เป็นตัวอย่างอยู่ตรงนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีให้เขาหน่อยนะ เป็นสีแดง นี่ ตรงนี้เรามีเส้นที่เราประเมินไว้แล้วว่าถ้าหลุดตรงนี้มาเนี่ยโอเค ยอมแพ้นะครับ เราก็ต้องมาตั้ง stop market นะ เป็นราคาที่เราตีเส้นสีแดงนี้ไว้ ตีไว้เท่าไหร่เนี่ย 65560 นะ ก็ใส่เข้าไปเลยว่า stop market ราคา 65560 นะ สมมุติว่าเราเปิดไว้ 1 btc ตรงนี้เนี่ยสามารถทยอย stop ออกได้ด้วยนะสำหรับคนที่คิดว่า ค่อยๆทยอยลดความเสี่ยงก่อนละกัน แต่สำหรับคนที่คิดว่าไม่เอาแล้วนะ ลงมาตรงนี้เนี่ยเผ่นดีกว่านะ ยอมแพ้ก็ใส่ไซส์ไปทั้งหมดเลย สมมุติว่าเราเข้าไว้ 1 btc ก็ใส่ทั้ง 1 btc เลยนะครับ แล้วก็เราเข้า long ไว้ใช่ไหม ตอนที่ stop ออกเนี่ยก็จะต้องเป็นฝั่ง sell นะ คราวนี้ผมยังไม่มี position ในนี้นะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดู ตั้งราคาที่จะตั้ง stop market นะ ใส่ไซส์ที่ต้องการจะ stop ออก แล้วก็กดที่ฝั่ง sell นะ long อยู่ต้องกด sell นะครับ เพื่อ stop ออกมา โอเค ก็อันนี้ง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ หาเส้นยอมแพ้นะครับ แล้วก็ใส่ราคาในส่วนของ stop price size ที่ต้องการจะ stop ออก แล้วก็ตั้งออเดอร์ไว้ ระบบจะยังไม่ออกให้เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการกดตรงนี้แล้วออกทันทีนะ ยอมแพ้ทันทีไม่ใช่นะครับ ถ้าราคาของตลาดเนี่ยร่วงลงไปในถึงเส้นที่เราตั้ง stop loss ไว้ ระบบก็จะทำการขายให้แต่เป็นแบบ market sell นะ ตรงนั้นเป็นแบบง่ายๆนะครับสำหรับการตั้ง stop market มาดูอีกตัวหนึ่งนะ ยากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เป็นแบบ stop limit นะ ก็เอาเมาส์ไปจิ้มตรงนี้นะครับ เลือกที่ stop limit นี่เราจะเห็นว่ามันมีช่องหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะ มันจะมีราคาที่เรียกว่าช่องของ price ขึ้นมาด้วย ก็เข้าใจง่ายๆครับ เมื่อกี้เป็น stop market นะ ไม่สนใจนะครับว่าราคาจะถึงเท่าไหร่ ถ้า stop market trig แล้วเนี่ยโยนใส่เลยนะครับ เป็นแบบ market order ตรงนี้เพิ่มเข้ามาในส่วนของ price นะครับ เพราะว่าที่เราจะตั้งแบบนี้เนี่ย จะเป็นการตั้งแบบ limit order ก็จำง่ายๆนะ ไอตัว stop price ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือน trigger นะ หรือว่าจุดที่ให้มันเริ่มทำงาน แล้วเราจะ execute แบบ limit order ลงไป เพื่อจะเป็นจุดการันตีราคานะครับ ที่เราจะ stop ออกมาที่ราคาเท่าไหร่ ต่างกับ stop market นิดเดียวเอง เพราะตัวนั้นเนี่ยไม่สนใจนะว่าราคาเท่าไหร่โยนทิ้งเลยนะ แต่ตัวนี้เราสามารถตั้งแล้วรอ match ได้ มาลองดูว่าลักษณะจะเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับ มีเส้นราคาที่เรายอมแพ้นะที่ 65560 นะครับ เราก็ตั้ง stop price นะครับ ซึ่งเป็นราคา trigger นะ ราคาเดิม 65560 ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะตั้งขายราคาต่ำกว่าราคาตลาดไม่ได้นะ สมมุติว่าไอ้ส่วนของ trigger หรือว่า stop price ตัวนี้เนี่ยเราอยู่ที่ 65560 เราจะมาตั้ง price ที่ 65550 ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการตั้งแบบนั้นเนี่ยจะไม่ต่างอะไรเลยนะครับกับการตั้ง stop market นะ เพราะว่าเราไปตั้งขายราคาต่ำกว่าราคาตลาดนะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งแบบนี้เนี่ยระบบจะทำการโยนเป็น market order ให้ทันที ตรงนี้ก็จำง่ายๆเลยนะครับ stop price เนี่ยอยู่ราคาเท่าไหร่ ตัว price นะครับ หรือว่าราคาที่เราจะตั้ง limit order ตอนที่เราจะโยนทิ้งเนี่ยจะต้องสูงกว่าราคาที่เป็น stop price นิดเดียวนะ จะนิดเดียวจะ 10 เซนต์20 เซนต์1ดอลลาร์เนี่ยได้นะครับ วิธีการก็ตรงนี้ใช่ไหม เราตั้ง stop price ไว้ที่ 65560 ไอตัว price เนี่ยจะต้องเป็น 65561 ก็ได้นะครับ ทีเนี้ยตรงนี้มันดียังไง คือ 1 ประเด็นแรกนะครับ คือการันตีเลยว่าเฮ้ยเราจะ stop ออกที่ราคานี้นะ ราคาจะไม่รูดลงไปนะครับ เป็นการเททิ้ง อย่างที่2นะครับ ค่าธรรมเนียมเทรดเนี่ยจะถูกลงไปครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าการเทรดแบบ limit order เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับการเทรดแบบ market order ทุกแบบนะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะสำหรับการตั้ง stop market หรือ stop limit นะครับ ระบบ stop ตัวที่ 3 นะ trailing stop นะครับ ตัวนี้จะมึนๆนิดนึงนะ เพราะว่าเข้ามาเนี่ยมี callback rate นะครับ มี activation price มี size นะ ตัวนี้ถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ให้ไปลองดูในฝั่งของการไล่ take profit นะ ลองเลื่อนกราฟลงไปข้างล่างหน่อย สมมุติว่าเราไปได้ long position มาโชคดีมากเลย buy the dip มานะที่ 63,714 ดอลลาร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้นะจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้สักกี่ครั้งนะครับ ส่วนมากทำยังไงครับ long ข้างบนนะครับ แล้วก็ stop loss ข้างล่างนะ หรือไม่ก็พอร์ตแตกไปข้างล่างนะครับ พอพอร์ตแตกเสร็จพี่เขาดีดใส่หน้านะมึนๆนะขึ้นมาเท่าเดิมนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะว่ามันมีแค่ 2 ปุ่มเนี้ยมี long กับ short นะทำไมมันยากเหลือเกินนะครับ ซื้อ long นะมันร่วงนะ ซื้อ short มันพุ่งนะ ก็ชีวิตก็แบบนี้นะครับ ได้ long มาตรงนี้ ทำยังไงครับ ก็ต้องหาจุด take profit นะ ราคาก็ดีขึ้นไปดีขึ้นไปดีขึ้นไปนะครับ จนพ้น local high นี้นะ ก็เริ่มจะเป็นวันที่สดใสแล้วนะ วิ่งขึ้นไปนะ ทีนี้ก็เป็นคำถามนะครับที่เราจะต้องมาประเมินนะว่า เออ ถ้ามันขึ้นไปแบบนี้เนี่ย เราจะ take profit ยังไง บางคนนึกไม่ออกนะราคาพุ่งขึ้นมาขึ้นมาได้กำไร take profit นะ เอาออกเสร็จปั๊บ ราคาพุ่งต่อซื้อใหม่นะ ขายใหม่ ซื้อใหม่ ขายใหม่ ซื้อใหม่ มันก็เลยไม่รู้ครับว่า เอ๊ะ สรุปแล้วว่าจริงๆ เนี่ย เราเล่นไล่ราคาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราซื้อขายซื้อขายซื้อขายซื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ไม่มีความรู้นะว่า เออ ตรงนี้มันสุด wave หรือยังนะ ซื้อขายซื้อขายไล่ราคาไปเรื่อย ไม้สุดท้ายไปซื้อที่ยอดนะ แล้วราคามันก็ร่วงลงมาใช่ไหม ไม่มี money management นะว่าคุณเล่นทบไปเรื่อยๆนะ ทบไปเรื่อยๆ all in ทุกไม้ all in ไปเรื่อย ราคาร่วงลงมา stop loss ก็ไม่มี พอร์ตแตกเศร้านะครับ กว่าจะปั้นพอร์ตมาได้นะ 3 เดือน 6 เดือนค่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยนะ เขาเอาเราทีเดียวนะ หมดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ ไล่ราคาไม่มี money management ไม่รู้กราฟ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ใส่อย่างเดียวนะ เป็นการรอเจ๊งนะครับ ถ้าเล่นแบบนั้น ยาวไปแล้วนะ กลับมาดู trailing stop ต่อนะครับ เข้าไปตรงนี้ โอเค ราคาก็ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไป เราจะทำยังไงในการ set trailing stop แบบนี้ ก็ดูนะครับว่า activation price เนี่ย ก็คือราคาที่เราจะเริ่มทำให้ระบบ trailing stop เนี่ยมันทำงาน แล้วก็มี callback ไอ้ callback เนี่ยใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการที่มันจะ callback ลงมาจากราคาที่ trailing stop เนี่ยมันตามไปได้ง่ายๆนะ มาดูนะ สมมติว่าเราตีเส้นที่เราจะเริ่ม activate ตัว trailing stop ตัวนี้นะ ที่ 65,400 ตรงนี้แล้วกันนะ ใส่เป็นสีแดงเข้าไปนะ จะได้เห็นชัดๆเราลองมาจากเส้นสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป จนถึง activate ตัว trailing stop ของเราที่ 65,400 นะเส้นสีแดงนี้ ระบบจะทำงานยังไงนะครับ เราตั้ง callback ไว้ที่ 2%แล้วกัน ถ้าราคาขึ้นไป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  แล้วมีการย่อลงมา แต่ไม่ถึง 2%ระบบ trailing stop ตัวนี้เนี่ยจะยังไม่ทำการปิด position ของเราให้ เพราะว่าการย่อลงมา การ call back ลงมา ยังไม่ถึง 2%ที่เราตั้งไว้นะ สมมุติว่าโชคดีมันลงมาแค่ 1%แล้วมันดีดขึ้นไปอีก สูงกว่า high เดิมอีกนะครับ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป สมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาสัก 65,600 แล้วย่อนะ ย่อไม่ถึง 2%ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นู่นน่ะถึง 66,000 นะแต่ระบบ trailing stop ของเราเนี่ยก็จะตามยอดไปเรื่อยๆนะครับ จนราคาเนี่ยมันมีการ call back นะ หรือย่อลงมาเนี่ยมากกว่า 2%ระบบ trailing stop ตัวนี้จะทำการปิด position นั้นให้ ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไงเราไม่ต้องห่วงนะว่าจะมีการขายหมูนะครับ ขายข้างล่างเนี่ยเราก็ไล่ราคาไล่ราคาขึ้นไปนะ ก็เป็นการ run trend ขึ้นไปนะครับ ความยากของการตั้ง trailing stop ตัวนี้เนี่ยคือคุณจะต้องไปคำนวณนะ หรือลองดูว่าเอ๊ะในช่วงนั้นเนี่ยในเทรนขาขึ้นนั้นๆนะครับ ในแต่ละแท่งเนี่ยมันมีการย่อลงมานะ อาจจะดู time frame 1 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง มันมีการย่อลงมาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเราตั้ง callback เนี่ยชิดเกินไป สมมุติว่าในแท่งเทียนต่างๆนั้นนะที่เราดูอยู่นะ มันมีการย่อลงมา 2%แล้วมันไปต่อ ย่อลงมา 1.5%แล้วมันไปต่อ แล้วเราเกิดไปตั้ง callback 1%มันย่อลงมาแค่ 1%นะ มันก็เกี่ยว trailing stop เราไปนะ เราก็ไปปิด position เร็วกว่าที่เราควรจะทำราคาก็วิ่งไปต่อนะ เราก็ต้องไปไล่ราคาอีกนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นระบบของการตั้ง trailing stop ก็เหมือนกันนะ ในส่วนของระบบ stop ทุกอย่างนะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกทั้งหมด position ที่เรามีนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวไซส์เนี่ยให้เราใส่ด้วยนะ สมมุติว่าเราเล่นเหรียญเล็กหน่อย เราอาจจะมีอยู่ทั้งหมดไซส์เนี่ย 1,000 เหรียญที่เราเปิด position ไว้นะ เราจะออกทีละ 200 เหรียญ 300 เหรียญ 500 เหรียญก็ได้นะครับ ออกทยอยออกเป็น 20% 30% 50%เป็นการลดความเสี่ยง เก็บกำไรแท้ออกมา ทีนี้พอทุกคนเริ่มเข้าใจนะครับ ลองเข้ามาดูนะ อาจจะเล่นไซส์เล็กๆนะ เป็นไม้ครูนะครับ ลองดูซิว่าเข้าตรงนี้นะ ตั้ง stop loss ตรงนี้ ตั้ง stop profit ตรงนี้ เป็นแบบ limit เป็นแบบ market เป็นแบบ trailing stop เนี่ยทำงานยังไง ลองไม้เล็กๆนะครับ ไม้เล็กๆ 1 เหรียญ2 เหรียญนะ ลองเล่นดูนะครับ มันสำคัญนะครับในการที่เราลองได้ใช้งานจริงนะ เราจะได้เข้าใจจริง ๆ ว่า เอ๊ะ ไอการตั้ง stop ในแต่ละประเภทเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ trailing stop เนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะใช้ในการตามเทรนนั้นขึ้นไปนะ ขึ้นไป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 พอมันมีการย่อลงมาที่เราดูแล้วว่ามันเสียทรงเนี่ยเราก็ใช้ trailing stop เนี่ยออกมา ในส่วนของ stop limit กับ stop market เนี่ยมันมี 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่ stop แล้วขาดทุนกับ stop แล้วได้กำไร ตัว stop loss เนี่ยเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วเนาะตั้งราคาตัวที่เราจะยอมเสียแค่นั้นนะราคาที่ลงมาตรงนี้เนี่ยเสียทรงแน่ๆนะก็ stop ออกมาดู ทีนี้ตอนนี้หลายคนอาจจะงงๆอยู่นะครับว่าแล้ว stop profit เนี่ยมันคืออะไร ก็เป็น setup เดิมนะ โชคดีนะ ได้มาเปิด long ที่ 63,700 ดอลลาร์ ราคาก็วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เมื่อเรามี position แล้วนะ แล้ว position ของเราเนี่ยเริ่มเขียวไปเรื่อยๆ เขียวไปเรื่อยๆ ระบบการเทรดของผมเนี่ยเป็นระบบการเทรดที่โฟกัสเรื่องการรักษาต้นทุนนะ รักษาทุนไว้ให้ได้ เมื่อ position เราเขียวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรานั่งดูมันเฉยๆนะ แล้วถ้าเกิดราคาเนี่ยมันร่วงลงไปต่ำกว่า entry ของเรา เอ๊ะ แล้วไอ้ที่เมื่อกี้เนี่ยเราได้กำไรขึ้นมากำไรทิพย์นะครับ นั่งดูไปเพื่ออะไรนะ ไม่มีประโยชน์นะครับ เราก็จะใช้ตัว stop profit ตัวนี้นะมาตั้งดักไว้นะ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันย่อลงมาเนี่ยราคาสักประมาณ 63,900 ดอลลาร์นะ แล้วก็ดีขึ้นไป เป็นผมนะ ผมจะตั้ง stop profit ผมไว้เนี่ยตรงนี้นะ ถ้าร่วงลงมาแล้วมันต่ำกว่าตรงนี้เนี่ย stop ออกมานะครับ ไม่ดีแน่ทรงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ เรา stop ออกมาก็จริง แต่ได้กำไรนะครับ อย่างน้อยได้ค่าข้าวนะ ราคาก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าเวลาที่มันทุบลงมานะ ลงมาแค่นี้นะครับ มันไม่หลุด low ลงมานะ เพราะฉะนั้น stop ตรงนี้เราก็ไม่โดนนะ ราคาก็ดีขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นทำยังไงครับ ดีขึ้นไป ไอ้เมื่อกี้เนี่ย stop อยู่ข้างล่างเนี่ยยกเลิกออกนะครับ ราคาดีขึ้นไป เปลี่ยนนะ เปลี่ยน stop มาเป็นจุดใหม่นะที่ low นี้ ราคาก็วิ่งขึ้นไปต่อนะ วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปนะ เห็นไหมโดนทุบลงมาอีกแล้ว ราคาไม่หลุด low นะ ไอ้ stop เราที่ตั้งไว้ก็ไม่โดนนะครับ ราคาก็ยังดีขึ้นไปได้อีก ทีนี้เมื่อราคามันวิ่งยาวๆมาแบบนี้เนี่ยนะ ผมก็จะดูนะไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็น local high เดิมนะ ใกล้ๆกัน เป็นแนวต้านที่มีความสำคัญ เห็นไหมที่มันขึ้นไปโดนทุบลงมาเนี่ย เพราะว่ามัน test high นี้ครั้งหนึ่งนะครับ พอราคาได้หลุดแนวต้านที่สำคัญตรงนี้ไปเนี่ยนะ ราคาก็พุ่งขึ้นไปเลย ตรงนี้ผมก็จะมาประเมินแล้วว่าตรงนี้เนี่ยราคาน่าจะวิ่งไปยาวเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะที่จะเป็นปลายคลื่นนั้นแล้ว ราคาวิ่งไปจากตรงนี้เริ่มตั้ง trailing stop นะครับ ก็จะมากางดูกันอีกทีนึงเลยนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าราคามันย่อลงมาเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะใช้ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นเนี่ยมาตั้ง call back ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับในการใช้ take profit stop แล้วก็ส่งไม้ต่อให้ trailing stop เป็นการ run trend ขึ้นไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่ราคานะขึ้นขายลงซื้อขึ้นขายลงซื้อพลาดทีเดียวเจ็บหนักนะ ถ้าไปไล่ราคาแบบนั้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้ง stop ทั้ง 3 แบบ ตอนนี้นะครับ Discord ของช่อง SRISIAM เนี่ยมีเพื่อนๆเข้ามาจอยกัน 7,000 กว่าคนแล้วนะครับ Discord นี้เข้าฟรีนะครับ มีทั้งห้องซิ่ง ห้อง Technical Analysis ห้องให้ Trade Setup ห้องให้คุยกันนะครับ เพื่อนๆเข้ามาสร้าง Community กันมา sharing ความรู้ sharing Trade Setup แล้วก็เข้ามาคุยเทรดสอบถามปัญหากันได้นะครับว่าสงสัยอะไรอยากรู้อะไร ใครที่อยากเข้ามาจอย Discord นี้นะครับคอมเมนต์ไว้นะ ผมจะมาส่งตัวลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ